สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมูน้อยลอยท่อเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กัน กับเจ้านี่ครับ MF 124ครับ เมื่อเช้าก็ เจอปัญหานิดหน่อยครับ นี่ ปินล็อกตัวนี้ เหมือนมันถูจนแบบว่า ปินล็อกจะหลุดแล้วครับ ปินล็อกหายหมดแล้วสึกเหลือนิดเดียวเอง นะครับนี่ปินล็อกแบบนี้นะครับ เป็นเสียบเข้าไปแล้วก็ง้างผมก็เลยไปซื้อแบบตัว R มาใส่ วันนี้ก็ น็อตแขนเขี่ยขาดหนึ่งตัวครับ อัดเพลินครับอัดเพลินอัดเพลิน เชือกหมดครับพี่น้อง เสือกเบิร์ดครับเสือกเบิร์ด เบิร์ดบทอกันครับ ก็ มี หลายสาเหตุครับเชือกหมดไม่พร้อมกันก็น่าจะเป็นที่ใบมีดไม่คม ใบมีดไม่ค่อยคมแล้วก็ มันก็เลย เวลาเจอฟางหนาๆก็จะ ข้างใบมีดนี่ก็จะ ดัน มาเยอะกว่า สาเหตุหนึ่งก็เนี่ยครับเกือกม้า ทำงานไหม เกือกม้าค้างหรือเปล่า ของผมมันชอบค้างเพราะว่า ฝุ่นมันมาอยู่ตรงนี้ครับ บางทีโดนน้ำหมอก โดนอะไรมันก็แห้งมันก็แข็ง ดันตัวเกือกม้านี่ไว้ทำให้เกือกม้าค้าง ทำให้ก้อนคดครับ แบบได้อีกไฟทั่วมาอีกละ ตัวที่ครับเมื่อกี้ซ้ายเขา มาดูเดี๋ยวพามาดู มาตรฐาน16 บาทครับ เป็นไง ครับ นี่ นะครับ ฟางหนาครับ ก้อนก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ฟางหนาแต่ว่าคิดเปียทุกก้อนแน่นอนครับรับประกันครับ ก็ ปมสวยครับ เป็นหูกระต่าย ทั้งสองด้าน ก็ถือว่าหนานะครับดูการตก ตรงนี้หนึ่งก้อนตรงนั้นหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อน ก็เกือบจะไล่ๆกัน นะครับ แล้ว อัดแน่นนะครับ อัดแน่นเครื่องเราสึกหรอแน่นอนครับแต่ว่า นะครับคิดถึงใจเขาใจเรานะครับ เวลาผมเคยไปซื้อนะ อันนี้พูดถึงตัวผมนะเคยไปซื้อก้อนฟางที่มันหลวมอ่ะ ผมอ่ะยังไม่ชอบแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วเรามาอัด ให้ลูกค้าแบบเนี้ย ถ้าเราอัดหลวม คิดว่าลูกค้าจะชอบไหมครับ เขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ขนาดผมเองผมเคยไปซื้อผมยังไม่ชอบเลย นั่นแหละครับใจเขาใจเราครับ อันนี้เชือกหมด เมิดคอรอครับ แย่เลย ก็ PTO New Holland มีรอบเดียวนะครับก็ ไม่มีรอบจัดใช้นะครับ ความห่างของใบมีดสับฟางก็ ถ้าเจอหนาๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ ปกติผมจะเร่งรอบเครื่องนะใช้รอบเครื่องเอาแต่ว่า นามันขรุขระครับมันเร่งเครื่องไม่ได้ ค่อนข้างที่จะขรุขระ น่าจะเป็นป่าอ้อยเก่านะ เดาๆเอานะครับ ฝั่งนี้ก็ได้100 กว่าก้อนครับ ถ้าสมมุติผมหลวมกว่านี้นิดนึงนะครับ ระยะการตกของก้อนฟางนะครับ ดูง่ายๆ ก็จะไล่เลี่ยกันเลยนะครับ จะไม่ห่างกันแบบนี้ นะครับ อัดปล่อยครับ ใคร15จัดไปครับ ผมอัด16แต่ถ้าลูกค้าต้องการ15เดี๋ยวผมจัดให้ได้ครับ ผมไปเห็นก้อนเขาแล้ว15 บาทผมก็อัดได้เหมือนกันนะครับ อัดปล่อยอัดปล่อย แถวนี้ขอเจ้าของนาก็ขนส่งเองนะครับขนส่งเอง ครับขนส่ง โอ้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง6 โมงแล้ววะนี่ อ๋อ เหลือบิ้งนี้ครับ เดี๋ยวจะจัดบิ้งนี้ให้เสร็จแล้วก็ กลับบ้าน <laughs> ตัวนี้คันก่อนนู้นผมถอดนะครับ ถอดออกเพราะว่าติดลมแล้วมันเบี้ยวนะครับแต่มีไว้ดีนะครับดีตัวนี้ กันฟางขึ้นไปพัน เนี่ยตัวนี้ ถ้าไม่มี เวลา เรา ผมจะเก็บข้างกันนาก่อนเนาะรอบแรกนะครับ มันจะมีร่องที่สองเนี่ยถ้าฟาง นาไหนหนาๆฟูๆอ่ะ มันจะมาพันตรงนี้ครับ มีไว้ดีครับไม่พัน กี่ก้อนแล้วกี่ก้อนแล้วโอ้ย102ก้อนครับตอนแรกนึกว่าอัดผิด ครับ ลงข้างหน้า ได้90ก้อน วันนี้ก็ได้ไม่เยอะครับ งานเก็บงานแล้ว ได้นิดได้หน่อยก็ ดีกว่าอยู่บ้านไม่มีงานครับ มา เปิดทุ่งปีแรกครับ มาฝั่งนี้เพราะว่าทุ่งที่อัดประจำน้ำท่วมครับ น้ำท่วมเอาฟางไม่ได้เลย ก็ผมจะใช้โลสีนะโลสีนิวฮอลแลนด์นี่เร็วนะครับ โลสี PTO ก็540แต่ถ้าหนาๆหน่อยนะครับรถใหญ่เกี่ยวหรือ นั่นแหละครับ หรือคูโบต้า105พวก95พวก105เกี่ยวนี่ผมจะใช้ โล3โล3ก็เร่งรอบเครื่องช่วยครับ เมื่อเช้าก็แขนเขี่ยมัน นี่ผมหนุน ลองแหวนขึ้นไปใหม่มันขยับได้ครับ อันตรายครับ ท่านไหนใช้ก็เช็คดูดีๆนะครับเดี๋ยวแขนเขี่ยตรงนี้นะครับ ตัวขามันจะมาเขี่ยเหล็กตัวนี้ครับ ขาจะหักครับ มันตรวจเช็คกันด้วยนะครับอย่าให้มันสไลด์ พัดลมกับติดพี่น้องโอ้ มองออกหลอกอยู่ สวิตช์ไม่ดีครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจเครื่องนี้นะครับใช้งานอยู่นะครับ เก่านอก แท้ หนึ่งฤดูกาลนะครับนี่ฤดูกาลนี้แหละยังไม่จบฤดูกาลเลยนะครับ ก็ เพิ่มเติมแต่งไปหลายจุดนะครับหลายจุด เดี๋ยวเสร็จงานก็จะ พ่นสีครับตรงนี้ พ่นสีใหม่ แต่ว่าผมจะนิยมสีเครื่องจะนิยมเดิมๆนะครับ เราจะใช้สีขัด เรียกว่าอะไรครีมขัดสีของรถยนต์นะครับมาขัด ผมจะนิยมเดิมๆใครสนใจก็ปล่อยนะครับเปิดราคาที่375นะครับ เครื่องนี้124ป้ายเหลืองนะครับนี่ป้ายเหลือง ฝรั่งเศสนะครับ ป้ายเหลืองฝรั่งเศส ใครสนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้อ๋อกล่องคือบอโฟกัสแล้วน้องบานี่ ใครสนใจก็ ทักเพจมาก็ได้ครับ หรือว่าเบอร์โทร 0928475835 นะครับ ก็มีเพิ่มเติมแต่งไปก็จะมีพวก ชุดไฟเนี่ยครับ เจาะหัวอัดจระบีนะครับ ติดตั้งพัดลม อัดบูทตัวนี้ใหม่ครับเฟือง กระเดื่องชุดมัด อัดบูทใหม่ สปริงตัวนี้ผมก็ไปซื้อมาใส่ใหม่นะใช้สปริงกดซุ้มคลัตช์ นะครับ ย่อยแปลงใหม่แล้วครับของใช้ของบ้านเราได้เลยนะครับ กากบาทนะครับ ของนอกต้องสั่งครับของติดรถต้องสั่ง นานครับ ก็เลยจับแปลงเลยครับจบครับแบบนี้ หากากถ้าแต่ก็ หากากบาท บ้านเราใส่ได้เลยครับ ไม่ยุ่งยาก อ่ะใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เปิดราคาไปแล้ว เก่านอกนะครับหนึ่งฤดูกาลยังไม่จบเลยนะครับ ยาง เปลี่ยนใหม่ครับ เครื่อง ใช้งาน ไม่เยอะนะครับใช้งานไม่เยอะ ชุดมัดก็ เช็ค เรียบร้อยครับ กริป บอกเลยครับ มัดทุกก้อนนะครับ บ่มัดแต่นี่แหละพี่น้อง เสือกเบิด <laughs> เสือกเบิดนี่บ่มัดแท้ครับเอา พอๆกันครับสวัสดีครับ